ที่ผ่านมามนุษย์วัดผลสำเร็จของความเจริญก้าวหน้าจากตัวเลขที่เพิ่มขึ้น แต่เมื่อพูดถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม และความอยู่รอดของลูกหลานรุ่นต่อๆไปในอนาคต คำว่า Net Zero คือคำที่ถูกหยิบยกขึ้นมากล่าวถึง และทำให้เราต้องวัดผลสำเร็จจากตัวเลขที่ลดลง ปัญหาความไม่สมดุล ความเสื่อมโทรมของระบบนิเวศ เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้น จากการพัฒนาแบบทุนนิยมอุตสาหกรรม ที่เน้นการเจริญเติบโตของการผลิต และการบริโภคแบบมุ่งหาประโยชน์ผลกำไรของปัจเจกชน นายทุนและผู้บริโภคใช้สอยทรัพยากรของโลกอย่างฟุ่มเฟือยเกินไป จนเกินขีดความสามารถในการรองรับของระบบนิเวศ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดภัยพิบัติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยู เอ็น ได้ออกมาเตือน ภาวะโลกร้อนได้สิ้นสุดลงแล้ว และกำลังก้าวเข้าสู่ภาวะโลกเดือด โดยเลขาธิการสหประชาชาติได้พยายามเน้นย้ำความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนทั่วโลกเพื่อแก้ปัญหา Climate Change จากความร่วมมือนี้จึงทำให้เกิดโอกาสทางธุรกิจอย่างมากกระแสการลงทุนในกลุ่มธุรกิจแบบยั่งยืน จึงเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรง และมีแนวโน้มที่จะเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆในระยะยาว ภาคธุรกิจแม้จะเป็นต้นเหตุสำคัญในการก่อปัญหาภาวะโลกร้อน แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นความหวังในการแก้ปัญหานี้อย่างยั่งยืน กองทุน K-PLANET มุ่งมั่นสร้างสภาพอากาศโลกให้ดีขึ้น โดยคัดเลือกธุรกิจที่สามารถเติบโต พร้อมกับมีส่วนช่วยลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญที่สนับสนุนให้ธุรกิจมีความสามารถในการแข่งขันและยั่งยืนในระยะยาว ผ่านกองทุนหลัก Planetary Transition ที่บริหารโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนลอมบาร์ด โดยเน้นการลงทุนใน สาม ทีมหลัก หนึ่ง ทีมพลังงาน ตัวอย่างบริษัท เช่น เอส เอส อี ผู้ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ที เอส เอ็ม ซี ผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ระดับ High-End ซึ่งถือเป็นชิ้นส่วนสำคัญในการผลิตสินค้าแทบทุกอย่างในปัจจุบัน ตั้งแต่รถยนต์ไปจนถึงสมาร์ทโฟน และทำให้สินค้าเหล่านั้นใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง ทีมพื้นดินและมหาสมุทร เช่น Complus Group ผู้ให้บริการ Catering โดยใส่ใจความยั่งยืนมากขึ้น Sprouts Farmers Market ผู้ค้าปลีกอาหารออร์แกนิกชั้นนำในสหรัฐที่ความยั่งยืนเป็นหัวใจหลักในการดำเนินงาน สาม ทีมวัสดุที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันหรือช่วยลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อย่างเช่น Crown Holdings ผู้ผลิตกระป๋องเหล็กและอลูมิเนียมที่ตั้งเป้าการทิ้งขยะเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม Republic Service ผู้นำการให้บริการเก็บและรีไซเคิลขยะมูลฝอยและขยะอุตสาหกรรม ทั้งอันตรายและไม่อันตรายในสหรัฐ กองทุน K-PLANET เหมาะกับผู้ที่ตระหนักถึงปัญหาการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ และต้องการให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โดยคาดหวังผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นของธุรกิจที่ได้รับประโยชน์จากกฎเกณฑ์ นวัตกรรม การบริการ หรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการป้องกัน หรือช่วยลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ผู้จัดการกองทุนหลักยังคงมีมุมมองเชิงบวกต่อธีมการลงทุน โดยเชื่อว่าผู้ลงทุนทั่วโลกจะให้ความสำคัญกับการลงทุนในบริษัทที่สามารถแก้ปัญหาโลกร้อน อีกทั้งนานาประเทศมีเป้าหมายแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐมี Inflation Reduction Act ฝั่งยุโรปมีแผน Repower อี ยู รวมถึงจีนก็อยู่ในแผนพัฒนาประเทศระยะยาว กองทุน K-PLANET จึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจที่ผู้ลงทุนเดิมและผู้ลงทุนใหม่สามารถลงทุนได้เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว